ทางเมืองไทยและทั่วทุกโลกคือเก่าพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง พาลูกไปกินอาหารเช้าเด้อพี่น้องนี่ มาอีกหนึ่งโรงแรมที่สวยงามครับผม โรงแรมเหมือนภูเขาวงกตที่เขาว่า เอาไปตามทางจำได้ไหมเมื่อคืนที่เราไปกันนะ
จำได้
ไป
มันต้องขึ้นลิฟต์ไหม หรือว่าบันไดก็ได้
โอ้ มาพักอีกโรงแรมภาคเหนือพี่น้อง โรงแรมสวยงามครับผม บนภูเขาเสด็จนี่พี่น้องเบิ่ง อู้ พุ้นนะครับผม ภาพบรรยากาศ มาฝากพี่ต้อนน้องครับผม โอ้ ไฟนี่เก่งนี่นี่ มาจนหลงแล้วเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เหมือนภูเขาวงกตนี่ครับพี่น้อง เออ แบบวินเทจเนาะไฟเนาะ ทีแรกพ่อนึกว่าเขาสร้างยังไม่เสร็จนะนี่ไฟ ดูพื้นนี่ หรือเขาสร้างยังไม่เสร็จเหรอ
เขาสิปูใหม่อยู่นี่ค่อย
บ่ ข้อยว่าเขาเฮ็ดวินเทจบ่วะ ข้อยว่า เออ เขาอันนี้ เหรอ ไฟไปถ่ายรูปมีกวางมีอะไรเขาสตัฟฟ์ไว้เนาะไฟเนาะ กวางของแท้นั่นน่ะ นี่ครับพี่น้อง ที่พากันไปกินอาหารเช้า ที่โรงแรมสวยงามเด้อพี่น้อง นอนอีกคืนหนึ่งนอนหลับไปยังพี่น้องเมื่อคืนนี้ พอเห็นแสงเหนือบ่เห็นสักพี่น้องเอ้ย
ตอนแรกเราก็มาอย่างนี้ แต่เรามาไม่เป็นเนาะ เมื่อคืนเราก็เลยจะ
เมื่อคืนนี่ข้อยกลับมาเอาของนั่น ข้อยไปบ่พ้อแล้วเมื่อคืนนี่
ขึ้นลิฟต์
จังนั้นเนาะ
มันไปขึ้นไม่เป็น
ไฟไปโชว์ให้พี่น้องดูหน่อยนะ ว่าไปสตัฟฟ์อะไรที่กวางอะ ไฟตามทางด้วยนี่ ไฟเป็นไกด์ นี่ได้ภาษาอีหยังบุญนี่ ไปจับดูถ่านนี่หนาวไหมไฟ ร้อนไหมน่ะ นะ อันนี้ก็เท่า
มันไม่ใช่ของจริง
ใช่ของจริงไหมนี่
ใช่
ไม่ใช่เนาะ เอาลงไปเอาดูกวางก่อนนะลูกเนาะ กวางที่เขาสตัฟฟ์ไว้ โรงแรมสวยงามเลยพี่น้อง นี่ครับผม ห้องล่างนี่งามเด้อติ๊ก เขาลงไปเบิ่งบ่ พี่เฒ่า นี่
คันน้องอายอยู่นี่ ซื้อกวางน้อยไปฝากน้องอายอยู่
เขาให้ลงมา
พ่ออยากลงก็ลงมา
นี่ไง
มันเป็นห้องนั่งเล่น
ให้ดู ให้พี่น้องดู นี่ครับพี่น้อง โรงแรมเด้อนี่ ราคาก็บ่แพง คืนเท่าไหร่ก็คือเท่า
คือห้อง
คือเท่า
คืนละ 1,400
1,400 ว่าซั่นพี่น้อง
1,500 ละไป
มันคืออะไร
นี่ไง
คืนละ 1,400 ครับ
แล้วก็
อันนี้เนาะ
เอาไป
เข้าไปดูไหมล่ะไฟ นี่เขาเปิดอยู่นั่นน่ะ
มันดูได้เหรอ
ดูได้ ไปเปิดเข้าไปดูดิแม่ เฮาได้ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งนำ พี่น้องเฮา เขาเปิดอยู่แล้ว
สระว่ายน้ำก็ได้
เออ คืออยู่นะไฟ ถ้าไฟอยากว่ายก็ว่ายได้นะ
เข้าไปที่ละ
เดินเข้าไปเลยลูก
ตรงนี้
โอ้ สระว่ายน้ำพี่น้องเลย
จะว่ายไหมล่ะ
โอ้ สระน้อยๆ เนาะ
สระน้อยๆ ถ้ามาเล่นก็คือสระว่าย นี้ถึงจะเล่นนี้เลย
มีสระว่ายน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ย นี่ 1,400 ได้เล่นหมดซุแนว เออ มื้อคืนเฮาน่าสิมา แล้วก็มาเล่นน้ำนี่ก่อนเนาะ เนาะไฟเนาะ ยิมก็มี พวกเขาท่าอยู่เนาะ มีเบิดซุแนวเนาะ
มาเมื่อคืนนี้คัน
เออ เฮาลงมาก็ได้เนาะ
ลงมา เฮามาว่ายน้ำตอน 2 ทุ่ม
โอ้ ยิมก็มี นี่พี่น้อง
3 ทุ่ม มันปิด 4 ทุ่ม เฮามามันก็บ่ทัน เพราะมันปิด 4 ทุ่มเด้
แม่นบ่
ไปอยากมาก็จะมา
เออ เราก็บอกเขาก็ได้ แล้ว
อยากให้พี่จังลอยด้วยแต่พี่จังไม่มา
ให้พี่จังตื่นก่อน ยิมก็บ่ใหญ่ปานใด
เฮาขอขึ้นรถก่อนก็ได้ เฮาเช็คออกแล้วเฮาก็มาไหว้ก็ได้ เฮาก็สิบ่ว่าถูกติ เฮาก็ไหว้ เฮาก็ไหว้ เฮาเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นี่เนาะ แม่นบ่ซั่น เออ
ก็ไม่ได้อุ่นแต่มันเป็นเหมือนที่บ้านเรา
ใช่ไหมลูก ก็ดีนะเราเข้ามาดูเนาะ ถ้าไฟอยากไหว้ เดี๋ยวเรากินอาหารเสร็จเราค่อย
อันนี้ก็ห้อง
ไปถามเขาดู ฮะ
ห้องอบอาบน้ำ
เออ เขาท่านอน
มันเป็นระดับ
ผู้ชาย
มันต้องจองหรืออะไรนั่น
ไม่ต้องจองหรอก เราเป็นลูกค้าเขาอยู่แล้วเนาะ
อบซาวน่า ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปกินข้าวแล้วค่อย
เขาบอกแม่อยู่เมื่อคืน
ไม่มีใครเลย
แม่มันก็ไปเกิดตัวที เออ ละก็เป็นนี่ก็งัดนี่เนาะ
เช้าเลยเรามาไหว้ได้เลย
เออ แล้วได้ เขาก็ยังเขียนบอกอยู่ เออ แค่นี้สิก็ดีได้เนาะ โรงแรมเนาะ มีครบหมดเนาะ
โรงแรมน้อยๆ บ่น้อยเด้ นี่มันใหญ่เติบกว่านี้
คิดว่าจะมาแค่นี้ แล้วก็ไม่แพงนะ สำหรับพ่อกับแม่
กำลัง
มารีวิวโรงแรมมาติ แต่เขาบ่ได้จ้างมาดอกพี่น้อง ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ นะครับผม ว่าโรงแรมเมืองนอกเป็นยังไง ถามเขาได้ว่าผู้กุดบริษัทติ๊ก บ่ต้องทักไปเลยบ่
เขาบอกแล้วที่เมื่อคืน
รีเซพชัน ในไฟไปดูกล้องนี้สิ ข้างหน้านี่ไฟ ให้เขาดูนี่ นี่ให้พี่น้องเขาเบิ่งไฟไว้ มานี่ก่อนไฟนี่
มาพี่อาหารเช้าค่ะ
นี่พี่น้อง กวางเขาสตาร์ฟไปเล่นพี่น้อง กวางของแท้เลยครับนี่ สตาร์ฟไปครับผม โรงแรมสวยงามแบบวินเทจพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งบรรยากาศ นาฬิกาโบราณ นี่พี่น้อง มีคนมาพัก <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็กวางครับผม กวางน้อย แบบสวยงามครับผม นี่ <coughs> มานั่งกินกันเลยครับผม นี่ครับ หม่องอาหารเช้า แทนแทนแทน นี่ครับ มีหยังแหน่สิเบิ่งพี่น้อง อาหารเช้าก็มีนี่ นี่ผลไม้ นี่ครับ ปลาแซลมอน อาหารเช้าก็สิคล้ายกันเบิดนี่แหละครับพี่น้อง แฮมเบอร์เกอร์นะพี่น้อง ไอ้ไฟเปิดให้ดูสิ ไฟมีอะไรบ้างลูก เอาแม่เปิดให้ดูสิแม่ แม่เปิดให้ดูดิ เอาไฟเปิดดิครับ นี่ อันนี้คืออะไรครับไฟนี่
อันนั้นคืออะไร
นี่คือ โอ้ ลูกชิ้นบ่พี่น้อง มีเบคอนมาดิ ได้ปลาแซลมอนไฟ นี่ปลาแซลมอนก็มี ปลาแซลมอนรมควันลูก
เอาเบคอนไหม
ทางนี้ก็สิมีเป็นพวกชาพี่น้องเอ้ย พวกชากาแฟ อันนี้จะเป็นขนมหวานครับผม ขนมกินกับกาแฟครับพี่น้อง นี่พี่น้องครับผม นี่ ผลไม้ก็มีครับผม เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศวินเทจด้วยครับนี่ บรรยากาศสวยงามครับผม มาฝากพี่ตอนออกเบิ่งครับผม ทางนี้ก็จะเป็นน้ำส้ม คือบ้านเฮาแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่น้ำส้ม น้ำแอปเปิ้ลครับผม อหย่างนั้น แยม อันนี้ โอ้ เป๊กบ่นี่ คือสิบ่แม่นดอกติพี่น้อง อาหารเช้าบ่มีดอกเนาะ เป๊กเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับธัญพืชพี่น้อง มีเบิดซุแนวครับผม โยเกิร์ตก็มีพี่น้องเอ้ย นี่ นี่สิเป็นนมครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังครับผม ของแข็งบ่นี่ นี่เป็นขนมปังครับพี่น้อง พาไปเบิ่งหม่องนั่ง ไปนั่งใส่นอกกัน พามาดูมาชมที่ นี่ครับ สถานที่ก็กว้างขวางโอ่โถงกันอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ
มันเป็นแม่น้ำตรงนี้
แม่นบ่ เออ เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งเนาะเท่ๆ
เดี๋ยวไปเอา
ไฟ โอ้ อันนี้หิมะหลายเลยพี่น้องช่วงนี้ นี่ครับเป็นหิมะทางนอก ทางนอกโรงแรมเลยครับนี่ นี่ครับชื่อโรงแรม โรงแรมหยังบุนี่อ่านบ่ออกพี่น้องเอ้ย มาอยู่ 10 กว่าปียังอ่านบ่ออกอยู่เนาะ ขี้ร้ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยอมรับกับขี้ร้ายอีหลีแล้วครับ <laughs> คันลูกบ่พามาคือสิ โอ้ แล้วเลยแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ต้นไม้หยังเนาะนี่ งามบ่เนาะนี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะครับผม โอ้ หัวก็ฟูแท้เนาะนี่ สระผมใหม่บ่ได้นี่เด้อพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้อง เดี๋ยวกินอาหารเช้ากันเด้อครับพี่น้องครับผม เปลี่ยนคือเก่าพี่น้อง ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจกับบ่าวอุบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง <coughs> สุดท้ายนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรง พบแต่ความสุขครับผม ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ จากใจบ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนครับ ถ้ามีหยังกะแปลกๆ งามๆ สวยๆ สิไลฟ์ให้เบิ่งใหม่พี่น้อง หรือเป็นคลิปเด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลนำเด้อครับพี่น้องครับผม ขอให้พี่น้องร่ำรวยครับพี่น้อง สวีดับและสวัสดีครับผม สวัสดีครับ